สวัสดีครับผู้ชมดาร์ลิงมาดูหลวงพี่ ยกเรือ เรือมันเสียแล้วไม่ใช่เหรอเรือนี้มันเสียแล้วบอก อ๋อเสียแล้ว
ลับ
เรือลำเก่าแก่
โล่งเลยบัส
ไปปลูกผัก
กันลองบ้านเดิมก็เลยติด
ยังไม่ได้ช่วยนะดาร์ลิงถ่ายทำ
หนึ่งสอง
นี่เรือนครปริง11
จับเนี่ยมากลางกันเนาะลองบ้านเลยนี่
จะเอาไปได้บ่นี่ ยกเรือ
เอาลือแล้ว
ใส่ลำนี้รถคันนี้ท่านผู้ชมรถซาเล้งอ๋อมีสองคันอีกคันหนึ่ง ครับเอาไป
เดี๋ยวนี่มีมันกระนับ เอาลึกเรื่องกระนับที่บ้านเอา ตามกระนับเพื่อ
เรือที่ชำรุดแล้วที่ไม่ได้ใช้งานแล้วก็ นำไปไว้ทำประโยชน์อย่างอื่น
เอาลองบ้านอุ้ยเด้ เอาหนึ่ง สองออกเสียงเลย
เบาๆลูกเบาๆมันหนักมันอมน้ำน่ะ
หนึ่งสอง เรือเต็งพลังเรือบอกเจ้าไปเลยคุยใส่แก
มันยาวด้วยอ่ะ
เรื่องเนี่ยมันห่างลง
ยกรอบหน่อยท่านผู้ชม
มันจะมาเล่น
เข้าไปลูกเอารถเข้าไปสวมเข้าไป
มาติด เลือติด
บ้านเอ้ย
ได้แล้วเห็นไหมวิธีกรรมวิธีของการยก
เอาหนึ่งสอง เอา เอาลือดิเลย
ต้องเสียบเข้าไป ไม่หักแน่นะหลวงพี่ หักไหมล่ะค่อยๆ
เฮ้ยไอ้ข้างหลังไม่หักหรอกข้างหน้าเราจะหัก
<laughs>
ได้
อันนี้เป็นเองตุกินเอง
ยกไปไว้ที่เข้าวัดเหมือนเดิมเรือมันชำรุดมัน เลิกใช้งานนานแล้วท่านผู้ชมมันผุพังก็เอาไปประยุกต์ทำอย่างอื่นประโยชน์อื่นเราไม่ได้เอาทิ้งซะทีเดียวเราก็สามารถนำไปใช้สอยทำประโยชน์อื่นๆได้อีกเช่นเดียวกันเพราะไม้มันยาวอาจจะไว้ปลูก หรือมีวิธีทางเอาไปใช้ประโยชน์ได้อีก หลากหลายนั่นแหละท่านผู้ชมครับ
ดี
บอกไปเอง
มันไม่จบนี่อันนี้
ว่านี่
ติ่งเฮ้ย
ลองซื้อแต่พวกเองจองไงวีทั้งแม่บ้านน่ะ ไปนั่งคือเนี่ยพาวีทั้งแม่โจมูเบิด
นายจอง ไม่ดองอยู่
ไป เอาไปไว้ที่วัดป่าวิรุวันนะท่านผู้ชม ระวังนะเดินดีๆเด้อ เรือที่ชำรุดหมดแล้วก็หมดอายุ ใช้งานมาหลายปีมันก็เลยเสียหมด ผุพังก็เอาไปทำประโยชน์อื่นๆได้อีก ดีกว่าเอาไว้ปล่อยให้มันผุพังไปไร้ประโยชน์เนาะ ไป ไปแล้ว ผู้ชมเดี๋ยวเราตามไปดูวิธีการนำเรือลงอีกเนาะ ตามไปที่วัด ตอนนี้ กำลังมุ่งหน้าไปที่วัดนะครับ ป่าตามกันไป <laughs> ไปดูวิธีเอาเรือลงนะครับเนาะ ท่วมก็อยู่จุดนี้แหละน้ำท่วมมาบริเวณนี้แหละตอนที่ท่วมหนักๆเนี่ยตรงนี้แหละท่านผู้ชม น้ำเยอะมากน้ำขึ้นมาแถบนี้แหละเมื่อตอนท่วมสุดๆเลย ท่วมอย่างมากมายมหาศาล ท่วมจริงๆเลย ตอนนี้ใกล้
โอ้ย
เอาทำไมอ่ะ ตอนนี้กำลังเลี้ยว
เบนะบ้าน
ระวังถอย ถอยก่อนต้องโยกใหม่อ้าวได้แล้ว โยกนิดหนึ่งโยกหน่อยก็ได้
ไอ้เบมันเตรานะนายทายอะ
โอเค กำลังโยกหน่อย
นายทายกัดไปเกิดนายเลย
จะได้ขยับเพราะมันเป็นทางโค้ง
เลิกกันเอาทีน้อง
โอเคได้แล้ว อ้าวทำไมงั้นล่ะนักเลงโตกัดกันแล้วนั่นท่านผู้ชมหมา มาเหยียบถิ่นข้าเขาก็ไม่ยอมนี่ มันชอบกัดกัน วัวมันไม่อยากเข้าคอก ก็เลยต้องช่วยกันระดม ไล่เข้าคอกมันไม่อยากเข้าท่านผู้ชม มันตื่นอะไรก็ไม่รู้สิ วัว มันตื่นอะไรไม่รู้ไม่อยากเข้ามันออกนอกคอกน่ะ ไปไหม กำลังไล่อยู่ ต้นมันอยู่ตรงนู้น ต้นตรงระหว่างทางเข้า ฟาร์มไอ้นั่นน่ะโคล่าน่ะ โอเคไปแล้ว แปลกจังวัววันเนี้ย อันนี้เป็นทางเข้าวัดป่าท่านผู้ชม ทางเข้าวัดนะครับ นี่ <laughs> หมาวิ่งตามเป็นขโยงเลย โอ้ดูสิร่องรอยน้ำข้าวที่เสีย โดนน้ำท่วมนะมันเสียหมดเลยโอ้ ขยับหาที่ไว้ ตอนนี้เดินทางมาถึงวัดเรียบร้อยแล้วโบราณ
ปลูก ผักหลวงพ่อจะปลูกผัก
ปลูกผักเหรอ
จ้าหลวงพ่อจะเอามาปลูกผักจ้า
อ๋อ ได้โอเควันนั้นแหละเหมาะสม ระวังนะ
ไป
บานเลยแต่จูกัดเจ้าครับ
ถ้าเธอ เรียกพดอา
กำลังหาสถานที่บริเวณเหมาะสมที่จะไว้ ให้เรียบร้อยพี่น้องจะได้ ไม่เกะกะพื้นที่นะครับ
เธอสนามจ้าไหม
โอเคหาที่วาง
ต้องเล็บปูแต่น้ำเสือเลย น้องไว้โครมน้องไว้โครมตราน้องเลือดโครมนี่เอาเลือดแค่เลือดโครม
หนึ่งสอง เล็ก
โอเคไว้แล้ว มันอมน้ำบ้านท้ายมันจะหนักหน่อยเพราะน้ำมัน อยู่จมน้ำอ๋อ20 ปีที่แล้วเนาะ โอเคเรียบร้อย จะวางแผนใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อย พี่สาวสวยตะเภาแก้วนะไม่ชมเอาแล้วเอาไปตอนไหน ไม่ใช่พูดถึงจะเอาไปเก็บตอนไหนวันนี้เดี๋ยวนี้เหรอเอาใส่อะไรไป ใส่อะไรไป
โอ้
ฮะ
เข็นไปแค่นี้เอง
เอาแล้วจะมาทันซ้อมเหรอ
นี่อย่าซ้อมลำโน้น
อ๋อเดี๋ยวจะเอานี่ไปเก็บท่านผู้ชม
เดี๋ยวสู้วัด
ไม่ได้ก็น่าลงเรือนู่น
เก็บ
ไปเด้งมาเถอะ
เอาเก็บที่วัด ซ้อมลำนั้น แต่ลำนี้เอาไปเก็บ
ไปนู่นก่อนคอยยกไปนู่นไม่ดีกว่าบอก
เอายกขยับไปคราวนี้ เอาอีลำไปเก็บที่ วัดท่านผู้ชมอันนั้นก็เดี๋ยวค่อยมาซ่อมอีกลำหนึ่ง นะครับ ตอนนี้กำลังจัดยกเรือที่จะลงซ้อมท่านผู้ชม
เลือกมันเนี่ยมัน
หนึ่งสองเอ้ย
ยกเก่งจังไม่หนักเหรอลูกเบาๆลูกเบาๆไหวไหมลูก โอเค เก่งมากเลย
ไป
เบาๆไปได้ไหม ผมไม่ได้ช่วยนะครับเบาๆนะลูกเบาๆ
ไม่เป็นแม่ครั้งกระบาตู
โอ้ไปเก็บสองลำ เบาๆลูกเบาๆเบาๆตะวันลูกมันเนอะ
กับทุกท่าน เอ้ยต้องแบกบ้านต้องมุยเคลียร์หน่อย
เอายังไง
อนุไอ้เจ็บกู
อ๋อเหรออ๋อ
ทำไม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยกได้ไปได้ลูกไปได้ <laughs> เดี๋ยวก่อน ตอนนี้กำลังจัดเตรียมเพื่อให้เอาลูกมายกมา ตอนนี้กำลังยกเรือไปเก็บสักสองลำ
โอ้แม่กระบาล
โอเคยกไปแล้ว
สมองนี่เฮ้ย อาชูเจน หารู้เจนโมเลย
หลีกนะดีนะลูกนะ
เอา
วิสีเขียวด้วย สีที่ดาริงชอบไอ้เพชรเอกนาววานะท่านผู้ชม
นายเจนมันน้องคนนี้
มาเล่นลูกมาด้านนี้
ตนา
นั่นระวังนะจูระวังให้ดีนะ
ชูลือเราเด้อนะ ไอ้แพ้ลืมรู้นี่คือลือพี่เรียเอง
โอเค มัน
อันนี้ตัวหักเดือดเสีย ขนมปังก็ได้ป๋า
ตากินขนมปังก็ได้ขนมปังใส่เตรียมหนักเย็นนี้อร่อยดี เอาปลาให้ตาเด้อ
ครับผม
จะเอาเรือไปเก็บเอาเรือไปเก็บที่เรือที่นั่นน่ะท่านผู้ชม
อันนี้เป็นขนมปัง ครับ
ไป
ไม่ได้
ก็
มาหน้าหนาวด้วยมันก็จะขายยากหน่อยเนาะ
ครับ
ปกติเขาคิดออกคนนี้แหละ
ใช่ ค่อยเป็นอุ้ยหมดกัด
วันนี้ถั่วกีฬา
อะไรโอ้นักกีฬาขึ้นมา
เอาให้ตาก่อนนั่นน่ะที่นั้นให้ตาก่อน
ครับกีฬา
แต่เดี๋ยวขึ้นมาก็ไป
ครับผม
คลองเลยขแมรเติมนั่นขแมรเลี้ยว
มาเอา
กุยกุย
กู้จรอนเจียง
กูพูดเป็นจนเนาะ
เอาเราคือคนสวย
เขามาอยู่เขมรนานก็เลย
ก็เลยพูดไม่ได้เนาะ
ลูกเต้าก็มาเกิดอยู่นี่
<laughs> ใช่
ฮะ เดี๋ยวเราจะได้ตุ้มติ๊ก
เอาน้ำมาลูกมาเอามา
ครับมาแล้วลูก
มา
ครับเต็ม
ใช่
กี่คนนะทั้งหมดนะ
ไหมมีอะไรมีใคร
ครับผมไทยครับผม
ซ้อมเรือกันในวันที่10ก็ไปเจอกันที่สนามบ้าน
ครับ
น้ำโจดที่รัตนบุรีก็เลยพี่น้องก็เลยจะยกเรือบางส่วนบางลำก็เอาไปเก็บบางส่วนก็เอามาไปซ้อมกันนี่แหละ ที่นี่มัน ช่วยกัน พี่ใจมาเอาไอติมมา
อ้อยอมลำนี่มีอะไรมาทอม เดี๋ยวทุกเดี๋ยวต้องเดี๋ยวก็พัก ให้พักวันหนึ่ง
เรียกว่าวัน
ตกลงวันนี้ไม่ได้ซ้อมใช่ไหมวันนี้ไม่ได้ซ้อมวันนี้พักอีกหนึ่งวันก่อนเพราะเมื่อวานเพิ่งไปแข่งมาเมื่อวาน วันนี้นะพี่จูพี่จายมาเอาไอติม เร็ว เก็บอุปกรณ์เข้าบ้านก่อนใช่ไหมล่ะอ่ะอันนี้ของพี่ใจเอาของผมอันหนึ่งเนาะ
ยังใครครับ
ยังใครบ้างที่ยังไม่ได้ไอติม ครบไปยัง
ใครยังไหมครับ กี่คน
ตะวันได้หรือยัง โอเคเอามาเอาใหม่สิ
ครับ กี่คน
ตะวันเอาไปให้พ่อใจด้วยอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรื่องเอาต่างหาก อ่ะ ไปลูกไป นับแล้วตะวันนับด้วยกี่คนเมื่อกี้จะได้จ่ายเขาถูกลูก
โอกาสหน้าเดี๋ยวจะเลี้ยงคืน
ไม่เป็นไร เราแบ่งปันกันอ่ะเนาะ
ครับผม
เขาทีมงานเขาเก่งเขาแบบซ้อมไง อ่ะคิดตังค์ครับผมตอนนี้
ครับ กี่คน
ตะวันนับตังลูกนับกี่คนด้วย นั่นจ่ายยังที่มือในมือจ่ายหรือยัง
พี่
ใครบ้าง
ทางนั้นเวลาถ่าย
โดดด้วยเมื่อกี้โดดด้วย
สวยมากเลย
8 คนนะนับนี้หรือยังนับลุงหรือยังนับลุงนับไปยัง ทั้งหมดเป็น8เหรอ8แน่นะ
4 5 6 7
โอเค
ไม่ใช่9
ไม่ใช่9เหรอแล้วกระดานนับไปยัง
9 9กับเจ้าของ
อย่าให้ดาเลี้ยงอย่าให้เขาขาดทุนนะลูก <laughs> จะงง
นะไม่เป็นไรหรอกครับ
8ทั้งโดยใช่ไหมโอเค8ชัวร์ ครับโอเคอาจจะนะเก็บตังค์ด้วย
เท่าไหร่นะป๋า
8 8 8
8
จ้ะ
ครับ
เก็บให้ครบเด้อ
ครับป๋า
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับผม
โชคดีเด้อขายดีๆเด้อ
ครับครับครับ
โอกาสหน้านุ่งได้ใหม่เนาะ ครับ ขายดีๆเดินช่วยกันเนาะ
ถั่วมันเยอะกว่านี่ถั่ว
ท่านผู้ชมขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามและติดตาม ทีมงาน สาวสุตภาแก้วกับ ทีม เพชรเอกนาวาด้วยนะครับจะได้ไปติดตามรับชมให้กำลังใจที่สนามน้ำจดด้วยทีหนึ่งเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจทีมเรือด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์ติดตาม ช่อง YouTube ดาร์ลิงสุรินทร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้เห็นว่า
ไหน
หัวหน้าให้พัก1
นี่มีเรืออนุรักษ์
วันก่อนมั้งไม่ได้ซ้อม
ใบพาย เอาไปให้หมดแล้วก็กระติกน้ำแข็งกับน้ำดื่ม เอาขึ้นรถ ใบพายไปให้หมดเลยใบพายคนให้ดีเด้อระวังมันแตก
ตกลงวันนี้มาได้งดซ้อม1 วันเนาะ
ครับให้เด็กๆพักผ่อนหนึ่งวัน
ใช่เมื่อวานไปซ้อมไปแข่งทั้งวันแล้วนี่ ก็สรุปแล้วท่านผู้ชมนี่ให้น้องก็พักสัก1 วันก่อนแล้วเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเราแพ้แค่ทีมชาติเฉยๆ
ไม่เป็นไรถือว่ากำลังจิตกำลังใจเราแข็งแรงมากเลย ตกลงเก็บพักวันนี้1 วัน พรุ่งนี้มาใหม่นะ
ฟังนั่นถ่าย
ถ้าซ้อมได้วิ่งเหมือนกันนะเพราะว่า เคยศึกษาเรือมาหลายลำ
มันวิ่งกันนะเมื่อกี้วิ่ง
เวลาเขาสปีดมันโดดปื๊ดปื๊ด
ใช่
แต่คือว่า เขาไม่ค่อยได้ซ้อม
เนาะ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง คนซ้อมเรือ40 30ขึ้นไปมาลงเรือลำเล็ก มันคนละเรื่องกันอีกนะ
อ๋อ
เหมือนสมัย แรกๆที่พายเรือชมพูทอง
ใช่เนาะ
เทพเนรมิต เรือโลหะ กับเรือไม้
เออมันจะวิ่ง
แค่สลับคนแค่นั้นไปไม่ได้
ใช่คนเคยมาพายเรือโลหะกับพายเรือไม้เนาะ
มันคนมันเรียกมาแบบมันคนละแบบกันเลย จังหวะพายจังหวะอะไรจะแตกต่างกันระหว่างเรือโลหะกับเรือไม้
อันนี้เจ็ดฝีพายเหมือนกันเนาะ นั่นน่ะเจ็ดฝีพายเหมือนกัน
เราดิตมุกแค่นี้ตะมุงได้ไหม
ใคร
ตะวิว
อ๋อ
ไปเรา
ไป กระวาย
สวัสดีครับ
วัด มาเมื่อสี่แยกน้อง
โอเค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 
แต่ผมมาเลยเนาะมันยอดตู้กัน